กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนทุกท่านเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องอัมจ้า มื้อนี้น้องอัมจะไปเลาะท่งนาเนาะ เบิ่งเลาะฮอบนาพู้นแหละ นับแต่ตะกร้าตะมุ้งเนาะ เขียวงามส่ำใดแล้ว แล้วกะหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะ มันเป็นจั่งใด หลกง่ายบ่หรือจั่งใดเนาะ ว่าอาทิตย์หน้านี่แหละสิได้ดำเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้ก็คือมาฮอดตะกร้าตะมุ้งเฮาแล้ว ฝนก็สิฝอยๆ มาแล้วเนาะ บาดนี้ก็เนาะ อู้ย เฮ็ดได้อันนี้ ฝนตกมาแล้ว มา ละบาดนี้ ไป เฮามาเลาะกัน อันนี้นะ ใส่ปุ๋ยหลายนี่กะมันตายละบาดนี้นะ เนาะ ตายละคุละคุเลย ปุ๋ยก็ได้ บ่ได้ประหยัดจักดี้ ย่านกล้าหลกยากว่าซั่น ว่าสิดำอาทิตย์หน้านี่แหละ แต่ว่าไถฮุดก็ยังบ่ทันได้แล้ว ถ้าไถฮุดแล้วเนาะ มื้อนี้อ้ายก็มาซ่วยไถฮุดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาซ่วยไถฮุด แต่ว่ายังบ่ได้มา วานนี้เพิ่นก็มาซ่วยดอก เบิดมื้อวานนี้ก็ได้ แต่ยังบ่ทันได้แล้ว มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอีก ตากล้ากะทั้งเขียวทั้งงามทั้งหญ้าทั้งยู บ่ได้เว้า หญ้านะก็ได้เนาะ แนมไปเขียวๆ นี่ก็ทั้งหญ้าพร้อมนี่นะ แนมไปงอกๆ หั่นกะกล้าตกใหม่ น้องเอ้ย ย่านกล้าบ่พอนา เห็นกล้าห่างแล้วก็ตกใหม่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ฝนก็ตกแฮงบาดนี้ กุบหมวกก็บ่ได้ใส่ โอ้ย พู้นแหละสิไปเถียงพู้นแหละบาดนี้นะ บ่ไปเฮ็ดแนวใด ฝนตกฮำบาดนี้ แฮงกะด้ออันนี้ มาแล้ว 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 ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเถียงแล้วเนาะ ส้นฝนส้นลมอยู่นี่แหละ มื้อนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปเฮาจั่งสิเลาะไปเบิ่งคันแทไฮ่คันแทนาพู้นแหละ เซาฝนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็น้ำหนองของน้องอัมเองเนาะ สิเต็มหนองแล้วแหละ อันนี้ก็ได้ ตกคู่มื้อคู่มื้อ น้ำก็สิเต็มหนองแล้ว ปูปลานาเหนียวก็ได้ปล่อยลงแล้วเนาะ คันหนองก็หกหก ในคันหนองก็ได้ บ่ได้ให้มันว่างจักดี มีแต่เครื่องปลูกของฝัง นับแต่หัวสิไคขึ้นเมือ มีครบนะ ต้นไม้ต้นตอก ต้นหมากม่วงหมากเมี่ยง สารพัดจนหกหั้นแหละ เอ้ย งัวก็พองัวบาดนี้ มันเฮ็ดได้ฝนตกแล้วมันก็อยากส้นฝนแหละบาดนี้ฮะ ฮะ โอ้ บ่ได้กินหญ้าเลย มีแต่เลาะอย่างเดียว ฝนตกฮำ ฝนตก วานนี่ก็เบิดมื้อ มื้อนี้อีก จักสิเบิดมื้อหรือบ่แหละ มื้อนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่ารินแยกๆๆๆแบบนี้แหละ แข่งกับพอดีเปียกนั่นแหละเนาะ พอดีอัน มันบ่แฮงปานใด เฮ็ดให้เฮาไปมายากเท่านั้นแหละ คันว่าขับรถขับลาก็พอดีมันเปอะมันเปื้อน คันมันแฮงอีหลีก็ขี้ตมมันไปแล้ว เหลือแต่หมากหิน แล้วก็สิไคแด่ดอกเนาะ ขี้ตมไหลไปเบิดแล้วนะ อันนี้พอดีเปอะพอดีเปื้อน สิแฮงก็บ่แฮง อันโตที่เฮาเห็นตะกร้าฮะ พากฮั้วไปหั้นก็นาเอื้อยบัวไลเนาะ ตะกร้าเอื้อยบัวไล พากฮั้วเบื้องซ้ายพี้ก็นาแม่ต้าเนาะ นาต่อแดนกัน เฮาไปเบิ่งพ่อองุ่นไถนา ว่าสิได้หลายปานใดแล้วมื้อเช้านี้ เพิ่นลงมาแต่เช้าๆ แม่องุ่นเพิ่นยังนึ่งข้าวเฮ็ดกินอยู่เทิง ก็ยังบ่ทันได้ลงมาเนาะ เฮ็ดกินแล้วแล้วเฮาก็สิลงมา หกแต่คันหนองก็ได้ พู้นแหละบ่อนพ่อองุ่นไถนาก็ได้ แข่งเบิดมื้อนี่ย่านหนาวอยู่เด้อนี่เนาะ ฝนบ่แฮงดอก แต่ว่ามันฝนริน ผัดสีลมๆแหน่จักหน้อยหนึ่ง มันก็หนาวแล้วบาดนี้ค่ะ โอ้ งัวก็หลุดๆ ลายๆ พุ้น เฮ็ดได้ซะ มันก็ย้านลมย้านฝน มันก็ซนละบาดนี้นะ เนาะ เฮ็ดได้ หญ้าก็ฮอดบ่ได้กิน แต่อีต้นสงสารงัวก็ได้ น้ำอยู่ไฮ่นาก็มีอยู่ อันมื้อไถ ไถมื้อก่อนหั่น แต่ว่าไถมื้อวานนี่น้ำยังบ่มีแหละ เพราะว่าก้อนขี้ไถมันยังบ่ทันได้อิ่มโตบ่หรือจั่งใดแหละ จั่งว่าบ่มีน้ำเนาะ เพิ่นว่ายังก็ยังบ่ทันได้หลาย ยังบ่หลาย ยังน้อยหนึ่งว่าซั่น น้อยหนึ่งเพิ่นน่ะจักสิจักไฮ่แหละ อันยังบ่แล้วนะ ใครได้แต่เฮ็ดเวียกมันบ่แดด คันเฮ็ดเวียกต้องแดดนี่ โอ้ย เมื่อยแท้เมื่อยว่าแท้ใด ให้อยากลุกอยากขาดเขาหายใจก็บ่ติดบ่ต่อ ถ้าเฮ็ดเวียกบ่แดดอันนี้ เออ พอเฮ็ดอยู่ นี่ สิห่วยละฝนก็ได้ จักเพิ่นได้จักไฮ่แล้ว มีแต่ไถอย่างเดียวจ้ะ <laughs> ฟ้าวอยากให้มันแล้วเพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง ฝนตกแล้วกะ หมู่ดึงดินแล้วก็เยอะเบิดแล้วนี่ก็ได้ผู้ ความมันย้านฝนมันก็ได้เนาะ ย้านฝนหำมัน มันบ่มีฮังอยู่เลย มันก็ขึ้นมาเทิง <coughs> มาตีนบ้าน น้ำก็มีแด น้ำกลางบ้านไหลลงมา มื้อนี้ก็ได้เลาะท่งไฮ่ท่งนา ก็เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้องจ้อแจ้จ้อแจ้อยู่ โอ้ย สิเซาก็บ่เซา สิแฮงก็บ่แฮงเด้ฝนเอ้ย ข้อยละเมื่อยนำเจ้าเด้ฝนเอ้ย ผู้ใด พ่อองุ่นไถนาพู้น เพิ่นได้ 3-4 ไฮ่แล้วได้ เด้นี่ เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ แปงอีกแล้ว มื้อวานนี่ก็แปงเบิดมื้อ รถเพิ่นน่ะก็ได้ มื้อนี้ก็แปงอีก <laughs> สบายดีพ่อองุ่นนะ <laughs> เพิ่นว่ามาไถนาซ่อยเด้อ เมื่อยเด้อเพิ่นว่า <laughs> ข้าวยังบ่ทันได้กิน <coughs> ไถไปเรื่อยๆ บ่มีผู้ช่วย เมื่อยแล้วก็เซา มื้อนี้อ้ายว่าสิมา จักมาหรือบ่แหละ ฝนก็ตกแน่ ยังก็บ่ได้หลายดอก เอ้า เฮ็ดหยังก็ได้ นี่แหละ เท่านี้แหละ ยังก็ได้ ก็สิว่าสิเอาแล้วคาบบ่าย คาบอันเช้านี่บ่จัก เพิ่นกินข้าวเฟนก็แล้วแหละ บ่ฮอดข้าวแลงดอกเพิ่นว่า <laughs> คันฮอดข้าวแลงพัดเฮ็ดจั่งใดเนาะ นายังบ่ได้หลาย ยัง 9 ไฮ่ 10 ไฮ่หนึ่ง เป็นจั่งใด ม่วนบ่ <laughs> ม่วนแล้วว่ะ บ่ได้เมื่อยซ้ำว่าซั่น พี่น้อง นี่ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ล่ำได้ลาไปแล้ว จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอัมแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้น้องอัมแด่ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี